ตัวของเราเราลิขิตชีวิตนี้ ใช่พูดผีเทวาอย่าสงสัย ใช่หลวงพ่อหมอดูหรือผู้ใด ดีชั่วไซเกิดจากกรรมเราทำเอง อดีตการผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรวจให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโยด็อกเตอร์ รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่านที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ นางสาวธีรพรเตชะกมลสุข ซึ่งทางคณะญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลาหก จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของนางสาวธีรพรเตชะกมลสุข จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของผู้วายชน ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะญาติพี่น้องได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนทั้งหมดสี่ชุด แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประประธาน แล้วก็ท่านที่จะได้ขึ้น ทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับบัดนี้ตามกำหนดเวลาจะได้ทำพิธีในการประชุมเพลิงในเวลา สิบหกนาฬิกา บัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ ท่านในชุดที่หนึ่งครับ จะขอเรียนเชิญคุณดำริ เผ่าเกียรติ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระประหลัดสมบัติ สมจิตโต ท่านผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดที่สองครับ ขอเรียนเชิญคุณดำรงเผ่าเกียรติ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระประพัฒน์อินทปัญโย ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ พระในชุดที่สามครับ ขอเรียนเชิญคุณวินัยมาพรหม ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโยด็อกเตอร์ รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมจะขอนำเรียนถึงชีวประวัติของผู้วายชน ตามที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียบเรียงนำมาถ่ายทอดให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัตินางสาวธีรพร เตชะกมลสุข นางสาวธีรพร เตชะกมลสุข เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปีเถาะ บิดาชื่อนายประเสริฐ เตชะกมลสุข มารดาชื่อนางรุ่งฤดี เตชะกมลสุข มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด ห้า คนได้แก่ คนที่หนึ่ง นางสาวธิดา เตชะกมลสุข คนที่สอง นายประภาส เตชะกมลสุข คนที่สาม นายประกิต เตชะกมลสุข คนที่สี่ นางสาวธีรพร เตชะกมลสุข ผู้วายชน และคนที่ห้า นายประธาน เตชะกมลสุข นางสาวธีรพร เตชะกมลสุข ได้สมรสกับนายสราวุธ กรีบจอหอ มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมดสองคน ก็คือคนที่หนึ่ง เด็กหญิงธนาเพชร จีบกลีบจอหอ และคนที่สอง เด็กชายธีรเทพ กลีบจอหอ นางสาวธีรพร เตชะกมลสุข ประกอบอาชีพทำธุรกิจส่วนตัว บริษัทกิจสยามผ้าใบเทรดดิ้งจำกัด ที่กรุงเทพมหานคร เป็นคนที่มีอุปนิสัยอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบทำบุญสุนทานอยู่เป็นประจำ ประวัติการเจ็บป่วยนั้นได้เป็นโรคไตเรื้อรัง รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ จนมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ได้จากครอบครัวไปด้วยสาเหตุหัวใจล้มเหลว ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาหกนาที รวมอายุได้ สามสิบแปด ปี นางสาวธีรพร เตชะกมลสุข ได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่นางสาวธีรพร เตชะกมลสุข ได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของท่าน ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด ด้วยดวงใจร้อยดวงใจให้ประจักษ์ รักแสนรักคิดถึงอยู่มิรู้หาย และซาบซึ้งน้ำจิตมิรู้คลาย คิดคราใดเห็นดวงหน้าน้ำตาพลาว เธอจากไปไกลลับไม่กลับแล้ว เธอนั้นคือดวงแก้วนพเก้า แสงจันทราจงนำเธอสู่ดวงดาว บุญเพลิดเพลานำสวรรค์สู่ชั้นพรหม ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน และช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัยในการจากไปของนางสาวธีรพรเตชะกมลสุขเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้และก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ และผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณวัฒนชัยเผ่าเกียรติ ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์ หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถานนั้นขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนและเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะญาติพี่น้องของผู้วายชนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วยและขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ได้เลยครับ ครับทางคณะญาติพี่น้องทุกคน ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของนางสาวธีรพรเตชะกมลสุข ก็หากแม้นว่าทางคณะท่านเจ้าภาพญาติพี่น้องทุกคนได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพ ตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายนั้นอาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับและอีกสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทร์เรียบร้อย แล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของนางสาวธีรพรเตชะกมลสุขเข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน ครับก็อย่างไรแล้วทางคณะญาติพี่น้องทุกคนนะครับเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดงานที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปร่วมกันส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้งขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับและวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุลได้อ่านชีวประวัติและคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไป ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ครับและก็ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ก็ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ